วันนี้เราก็จะมาทำไข่เจียวกันนะคะ
เราได้อะไรมาคะนี่เราได้อะไรชุดอะไรมาคะ
และได้ชุด
ชุดเครื่องครัว
เครื่องครัวอันเล็กนะคะ
จิ๋ว มีกระทะมีเตามีหม้อ
เฮ้ยฟ้ามันเดือดแล้ว
ร้อนอยู่หรอมันไม่ร้อนมาก
ตอนนี้น้องเบลจะทำไข่เจียวให้ป๊าป๊ากินด้วย
โอ๊ย
อะไรร่วง ร่วงทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่
แม่ครัวทำร่วงหมดแล้วเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่น้ำมันน้ำมันลูกไปที่ใส่
แล้วก็ตีนะคะ ตีไข่ค่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย มันมีเปลือกด้วย
แม่ค้าทำดีๆแม่ค้าทำดีๆรอกินอยู่
แล้วก็ใส่อะไรก่อน
ใส่อะไรก่อนแม่ค้า
ใส่อันนี้ก่อนนะคะ
ใส่อะไรเลย
น้ำปลา
ลา น้ำปลามัน ขั้นตอนที่สองนะคะใส่นี้นะคะ จึ๊บ
มาใส่พริกไทยด้วย
ป๊อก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  พี่ชายต้องปิดพัดลมนะคะเดี๋ยวมันกระเด็นใส่ตา
ปิด
ปิดพัดลม จึ๊บ ใส่เลยนะคะ ป้าใส่เยอะไหม
เอาเลยค่ะตามสบายแม่ค้ากินได้หมดเลย
<laughs> กินได้หมดเนาะ
แม่ค้าทำยังไงแม่ค้าทำเลย พอ ตอนนี้กำลังตีไข่นะฮะตอกไปแล้วเมื่อกี้
อุ้ยอุ้ย
อะไรฮะ
กระเด็น
มันเดือดแล้ว
โอ๊ยเจ็บ
ไหนตรงไหนลูก ตรงไหน
นี่ตรงนี้แต่ไม่แดงเพราะว่ามันไม่ได้เป็นไอ้นั่นน้ำมันร้อนต้องปิดก่อนมา ปิดก่อน
มันร้อนแล้วร้อนเร็วเลย
หนูทำช้าไงแม่ก็อยากให้มันแบบสู้อย่างเงี้ย ได้ฟูดีๆสวยๆไง
โอเคได้แล้วลูก ลงเลยดูเนี้ยนะเนี้ยนะ เริ่ม
จับอันนี้ไว้ก่อน หนีบไว้นั่นแหละ
มันจะสู้ไหมดูดิ โอ้
เออ
ชุดกับข้าวจิ๋วนี่ทำอาหารได้จริงนะผู้ชม นะน้องๆคนเลย นะทำกับข้าวได้จริงทอดผัดได้หมดเลยแต่ว่าก็ตามเขาเรียกว่าตามกำลัง
รสของเด็กอ่ะ
ของเด็กนั่นแหละเนาะชุดเด็ก เห็นไหมมาแล้ว ดู นี่ไข่เจียวฝีมือน้องเบลทำให้ป๊าป๊ากินวะเนี่ย ดูหน้าตาดูหน้าตาดูหน้าตาแม่ค้าดูหน้าตาแม่ค้า
ตั้งใจ
เมื่อกี้กระเด็นใส่เบล
เดี๋ยวเอายาสีฟันมาทามา
ไม่เป็นไรเบลไม่ค่อยเจ็บ
จริงเหรอ
อือฮะ
ไม่เดี๋ยวมันพองเดี๋ยวมือไม่สวยไง อ่ะ
ดูนะดูนะ
เคลียร์หน่อยเอียงเอียงไปทางซ้ายทางขวา เออ
เอ้ย
เอาให้มันตรงเตา
แล้วที่สำคัญอ่ะเนี่ยกระทะได้มาใหม่อะล้างหรือยัง
กระทะ
ล้างแล้ว
มาบอกให้ล้างทุกอย่างเลยแล้วทำแล้วล้างรอบนึงแล้ว ทำกินกับแตงโมคือมันอร่อยอร่อยอร่อย
อะไรล่ะ เตาะตรงกลางเจาะตรงกลางให้มันเป็นรูดิ
หนู หนูมาทางนี้ก็ได้เนี่ย
อ่า
เออ
นั่นแหละ
อ่ะพอเดี๋ยวเขาก็เอียงไปเลยเอียงเอง เออ นั่นแหละ
อ่า
ใจร้อนไม่ได้อะเตา
เตาไฟฟ้าลูกมันเป็นเตาไฟฟ้ามันไม่ใช่เตาแก๊ส
ได้กินแล้วได้กินแล้ว
หอมยังป๊าป๊าเมื่อกี้เกือบ
หอมแล้ว
หอมแล้วหอมแล้ว
ไหม้แล้ว กลับได้ยัง
กลับได้ยังกลับได้แล้วกลับได้แล้ว
กลับได้แล้ว
จับกระทะเออ
กลับเลยกลับเลยกลับเลย นั่นน่ะ
ยกสูงสูง
อ่านั่นแหละ เออ
โอ้ยเก่งแล้วอะ
เก่งมาก
เมื่อกี้ยังกลับไม่ได้เลย
อืม
ให้มามาช่วย อ่ะตั้งไว้พักนึงลูก วางไว้เลยเอาตรงๆอืม
อืมเบอร์ไหนเนี่ยเบอร์ไหนเปิดไฟเบอร์ไหน
สอง
เบอร์สองเลยเบอร์แรงเลยเหรอ
มันมีหนึ่งสอง
โอ้ นี่นะครับ นี่ฝีมือไข่เจียวน้องเบลล่า
หอม
โอเคทุกคนเดี๋ยวป๊าต้องไปกินข้าวแล้วไปชิมฝีมือแม่ค้าตัวน้อยของป้าก่อน
อย่าลืมปิดแก๊สนะ
นะ อย่าลืมนะ ชอบคลิปน้องเบลนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับเบลลาเพื่อนๆก่อนลูก
เดือด
บ๊ายบาย